สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพระศุกร์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ในเรือนอริจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ตลอดระยะเวลากว่า 25 วันนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระศุกร์มาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนของตัวเองแล้วก็เรือนอริแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็โคจรตกเรือนอริ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็ต้องถือว่าการที่ได้ตำแหน่งยศศักดิ์สูงแต่ไปตกในเรือนอริก็จะต้องมีปัญหาโดยเฉพาะดาวพระศุกร์มาจากเรือนชะตาของตนเองด้วยในช่วงระยะเวลานี้ก็เหมือนตัวของคุณเองก็จะเซ็งเป็ดเซ็งห่านเบื่อเบื่ออยากอยากจะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจจะทำอะไรเหมือนคาดหวังไว้แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้อย่างที่คิดก็ต้องพยายามทำใจร่มๆจนกว่าจะพ้นวันที่ 28 พฤศจิกาไปแล้วจะดีหรือไม่ตัวของคุณเองตอนนี้ก็ต้องมีเหตุมีเรื่องเช่นเจ็บป่วยไม่สบายมีเคราะห์หรือมีเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกเอวบ่าหลังเป็นต้นฉะนั้นท่านต้องดูแลนะครับตัวเองเป็นอย่างดีถ้าอายุมากๆก็ระวังเรื่องโรคไตโรคนิ่วเอาไว้ด้วยเพราะมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ด้วยเช่นกันฉะนั้นถ้าท่านเกิดลัคนาราศีพฤษภชมคลิปนี้แล้วมีความซีเรียสก็ต้องใจร่มๆหลังวันที่ 28 พฤศจิกาไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นและอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ